อ่า
ไม่ใช้ภาษาอังกฤษ
จะสอนพูดภาษาแปลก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 วันนี้ โอเค
ก่อนที่จะพูดภาษาแปลกๆคุณเบิ้มพูดภาษา อังกฤษ
โอเค ตอนนี้ก็อยากหนุนใจ จริงชีวิตโพสใช่ไหมเนี่ย เอ่อแป๊บหนึ่งนะผมกดเช็ค พี่น้องให้เราออกเสียงอธิษฐานของการทรงนำจากพระเจ้าด้วยกันเนาะเพราะว่ามีบางสิ่งอย่างที่คริสเตียนต้องเติบโตเข้มแข็งไม่งั้นเราก็จะถูกหลอกแล้ววันนี้จะสอนเรื่องหนักนิดนึงนะแล้วก็มีอะไรก็เดี๋ยวถามกันหลังไมค์ตอนนี้ก็นั่งเรียนไปด้วยกันก่อนให้เราออกเสียงอธิษฐานของการทรงนำสติฟังดีๆนะสอนนะนะ พระบิดาเจ้าฟังผมนะอธิษฐานต่อไปนี้สงครามฝ่ายวิญญาณนะขอปิดกั้นวิญญาณแปลกปลอมวิญญาณจอมปลอมวิญญาณปลอมแปลงต่างๆที่เป็นมาจากพระองค์ที่จะปลอมเป็นเสียงพระวิญญาณที่จะเป็นงานของผีมารซาตานขอปิดกั้นขอให้พระองค์แต่เพียงผู้เดียวสถิตอยู่ท่ามกลางเราทั้งหลายคุยกับเราเสริมกำลังเราหนุนใจเรานำเราในทุกย่างก้าวอาเมน ปิดกั้นการล่อลวงการหลอกลวงนิมิตปลอมวิญญาณปลอมวิญญาณแอบแฝงต่างๆให้เราอธิษฐานด้วยกันครับออกเสียงด้วยกันใช้เวลาสักครู่หนึ่ง ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงสถิตฟ้าสวรรค์
เจ้า ในเวลาโมงนี้พระเจ้าค่ะลูกได้เข้ามา พระเวทของพระองค์เพื่อที่จะศึกษารู้พระคำพระของพระองค์ในค่ำคืนนี้พระองค์เจ้าค่ะ ลูกขอถ่อมและขอยอมจำนนต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงพระเจ้าสถิตอยู่กับลูกโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์พระเจ้าขอองค์ทรงโปรดพระเจ้าปกป้องคุ้มครองในชีวิตของลูกและพี่น้องของลูกที่อยู่ที่นี่ทุกคนนะพระเจ้า ขอพระองค์ปกปักรักษาคุ้มครองพระเจ้าที่จะไม่ให้มีความมืดวิญญาณชั่ววิญญาณอาที่จะแอบแฝงเข้ามาเป็นเสียงเป็นการสัมผัสพระเจ้าที่จะหลอกลวงหรือจะล่อเราออกไปพระเจ้า ขอพระองค์ทรงปกปักรักษาคุ้มครองพระเจ้าปิดตาปิดประตูตาใจฝ่ายจิตวิญญาณของเราพระเจ้ากับสิ่งแอบแฝงที่จะ แอบแฝงเข้ามานั้นพระเจ้าขอพระองค์ทรงพระเจ้าปกป้องเราคุ้มครองเราที่จะไม่มีกิจการของมารซาตานไม่ว่าจะเป็นเสียงไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกคิดที่จะแอบแฝงเข้ามาในชีวิตของเราทำให้เราที่จะหลงเชื่อไปในทางของปิดประตูทุกสิ่งทุกอย่างปิดประตูทางกายใจของเราพระเจ้าขอพระองค์ทรงพระเจ้านำเราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์พระเจ้าหากว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ไม่ได้มาจากพระองค์ขอพระองค์ทรงพระเจ้า ให้เราที่จะรู้เท่าทันกับเล่ห์เหลี่ยมของมารซาตานพระองค์เจ้า
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงสถิตบนฟ้าสวรรค์ขอสถิตอยู่ท่ามกลางเราหน่อยเราขอปิดกั้นอำนาจความมืดอำนาจวิญญาณชั่ววิญญาณปลอมสิ่งต่างๆที่แอบแฝงเข้ามาเป็นพระองค์เองเสียงของพระองค์ก็ดีปิดกั้นเราจากสิ่งนั้นขอไฟแห่งพระวิญญาณสุดลงมาแผดเผาชำระและขอพระโลหิตของพระองค์ปกป้องสถิตอยู่ท่ามกลางเราทั้งหลายในค่ำคืนวันนี้ที่เราทั้งหลายจะเป็นผู้ที่มีสติปัญญารู้จักสังเกตฝ่ายวิญญาณและมีความเฉลียวฉลาดขึ้นในพระวจนะของพระเจ้าขอทรงนำหน้าเราสถิตอยู่กับเราปกที่เข้มแข็งรู้ทันกลอุบายของมารซาตานลูกของมอบทั้งสิ้นไว้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนโอเค ตอนนี้ ผมก็จะขยับบอร์ด น่าจะได้อย่างพี่น้องก็เห็นเนาะ โอเคผมจะถอยหมดนี่ไปนิดนึงแล้วกัน เนาะ ก็หวังว่าเสียงจะเข้าได้นะ โอเควันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง การพูดภาษาแปลกๆนะแต่ก่อนเรื่องการพูดภาษาแปลกๆขอเช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตพี่น้องที่อยู่ทางอินเทอร์เน็ตดีไหมครับสัญญาณดีไหมถ้าสัญญาณดีขอกรุณาช่วยกดหัวใจรัวๆมาหน่อยอ่านะครับ ช่วงนี้ผมเหนื่อยหน่อยเนาะหมดละเราจะพาไปกินอร่อยอร่อยแต่สิ่งที่สำคัญพี่น้องอย่าผมมีคำพยากรณ์ที่เกิดขึ้นอยู่สองคำพยากรณ์แล้วที่ส่งมาเดี๋ยวผมจะส่งให้พี่น้องเกี่ยวกับงานฟื้นฟูเนาะแต่เราก็จะเตรียมป้องกันเดี๋ยวผมจะไปใครเนี่ยที่สามารถขอพวกอพปลเข้างานเนี่ยงานเราก็ไม่รู้คนมาเยอะไม่เยอะนะ เราไม่ได้เน้นคนแต่เราเน้นคนที่ต้องการจริงๆเอเมน ดังนั้นเนี่ยรักษาโรคก็จะมีเกิดขึ้นอยู่นะครับเราก็จะต้องขอกำลังเข้ามาเสริมเราเพราะในช่วงวิกฤตเราก็จะ เราต้องการ การทำงานที่ครอบคลุมระมัดระวังมากขึ้นใครมีทีมงานอพปลที่ไหนผมก็จะลองถามที่บ้านฟาร์มาช่วยผมได้ไหมผมไม่ได้มากมายอะไรเนาะใครมีหน้ากงหน้ากากหามาได้ก็เอามาก็ดีนะครับแล้วผมใครที่มาจากกลุ่มเสี่ยงผมก็บอกว่าขอพักยังไม่ต้องมายี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยังมีอยู่เพราะเท่าที่ผมดูแล้วเขาไม่ได้สั่งห้ามโรงหนังให้ปิดนะครับแต่เขาให้เฝ้าระวังเราก็จะระมัดระวังขึ้นเอเมน แล้วมันมีปัญหาคือฝุ่นเยอะดังนั้นมันก็จะมีอาการที่ไม่ค่อยสบายเหมือนกันก็ต้องระวังตัวด้วยเอเมน ใครอดอาหารอธิษฐานแล้วบ้าง หนึ่งคนสองคนใครอดอาหารอธิษฐานยังเลยยังเลยโอเควันนี้ให้พี่น้องที่อยู่ทางอินเทอร์เน็ตเตรียมพระคัมภีร์อยู่สองข้อหลักๆที่เราจะใช้หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ นะครับเป็นต้นไปและก็มาระโกบทที่สิบหกข้อสิบเจ็ดอันนี้เป็นพระคัมภีร์สองข้อหลัก นะผมจะพยายามสรุปสรุปให้กับพี่น้องในมุมมองผมวันนี้เราจะคุยกันเรื่องภาษาแปลกๆซึ่งมันละเอียดละอ่อนมากมันไม่สามารถที่จะมาสอนจบภายในสี่สิบห้านาทีได้แต่ผมจะไฮไลท์สิ่งที่สำคัญเป็นแนวความคิดให้กับพี่น้อง ไฮไลท์สำคัญที่เป็นแนวความคิด <coughs> ให้กับพี่น้องว่าภาษาแปลกๆมันมีมุมมองแบบไหนอะไรที่เราควรจะแสวงหาอะไรที่เราควรจะระมัดระวัง พี่น้องผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่ามันมีหลักศาสนศาสตร์หลายหลักศาสนศาสตร์เกี่ยวกับมุมมองเรื่องการอัศจรรย์การรักษาโรค หลายคนเนี่ยเป็นคริสเตียนพิการต้องขออนุญาตใช้คำนี้ตรงๆเขาเชื่อเรื่องการรักษาโรคแต่เขาไม่เชื่อเรื่องของประทานฝ่ายวิญญาณ ถ้าเราอ่านมาระโก อ่านมาระโกเปิดด้วยกันบทที่สิบหกข้อสิบเจ็ดมาระโกบทที่สิบหกข้อสิบเจ็ด
บทที่
มาระโกบทที่สิบหกข้อสิบเจ็ดพี่น้องอ่านด้วยกันพร้อมยังนะพร้อมยังมาระโกบทที่สิบหกข้อสิบเจ็ดพี่น้องที่อินเทอร์เน็ตก็เปิดดูด้วยกันนะครับสามสี่มีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญเหล่านี้จะเกิดขึ้น
ที่นั่น
คือพวกเขาจะขับผีออกโดยนามของเราพวกเขาจะพูดภาษาแปลกๆเอาแค่นี้ก่อนนะพระคัมภีร์บอกมีคน
เชื่อ
มีคน
เชื่อ
เชื่อที่ไหนจะมี
หมายสำคัญ
หมายสำคัญ
เกิดขึ้นที่นั่น
เกิดขึ้นที่นั่นคือพวกเขาจะ
ขับผีออก
ขับผีออกโดยนาม
ของพระเยซู
เขาจะพูดภาษา
แปลก
แปลกๆอ่าถ้าอ่านต่อมาข้อสิบแปดอ่านด้วยกันพวกเขาจะจับงูได้ด้วยมือเปล่าถ้าพวกเขากินยาพิษใดๆมันจะไม่ทำอันตรายแก่พวกเขา
และ
พวกเขาจะวางมือบนคนเจ็บป่วย
ป่วย
แล้วคนเหล่านั้นจะ
หายโรค
โอเคพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่ามีคน เชื่อ มีกลุ่มหลายกลุ่มที่บอกว่าการอัศจรรย์หายไปแล้วอันเนี้ยผมยังไม่รู้เขาอ่านพระคัมภีร์ยังไงมีกลุ่มแรกว่าการอัศจรรย์ หาย ก็คือหมดในยุคของกลุ่มสาวก อันเนี้ยมีกลุ่มประเภทเนี้ยอยู่ กลุ่มประเภทนี้อยู่กลุ่มชื่อว่าการอัศจรรย์นั้นไม่มี อันนี้ไว้บอร์ดไหมไว้บอร์ดโอเคการอัศจรรย์นั้นหายไม่มีแล้วมีแต่ในยุคสาวกมีอีกกลุ่มหนึ่งเชื่อว่า <laughs> สองการอัศจรรย์มีแต่ คงเหลือบางอย่าง บางอย่างคือฤทธิ์เดชพวกเนี้ย หรือบัพติศมาในพระวิญญาณเนี่ย มีแค่สาวกคือบางอย่าง บางอย่างมีบางอย่างไม่
มี
มีอันนี้คือเชื่อแบบครึ่งๆกลางๆ <laughs> นี่คือประเภทนี้นะเอาหลักๆนะในสังคมคริสเตียนเดี๋ยวนี้หนึ่งเชื่อว่าการอัศจรรย์นั้นหายไปแล้วมีแต่พระคัมภีร์เดินหน้ากับพระคัมภีร์อย่างเดียวมีกลุ่มที่เชื่อแบบนี้ ไม่ได้เกี่ยวกับคณะนะเพราะผมวันนี้ผมคุยกับพี่น้องในสภาบางคนเชื่อขับผีรักษาโรคเขายังเชิญไปขับผีรักษาโรคอยู่ นะ ดังนั้นมันอยู่ที่ความเชื่อของบุบุคคลดังนั้น เขาเชื่อกับการอัศจรรย์หายไม่หายหายมีแต่พระคำอะไร มีแต่ไบเบิลมีแต่พระคัมภีร์เท่านั้นกลุ่มที่สองคือเชื่อว่าการอัศจรรย์อ่ะมีอยู่ของประทานก็
มี
อ่าของประทานก็
มี
มีอยู่แต่มีบางอย่างและบางอย่างก็ไม่
ไม่มี
ไม่มีคือมีบางอย่าง แต่ถ้าจะแยกละเอียดอีกนิดนึงเขาก็เชื่อว่าการอัศจรรย์กับผีรักษาโรคมีแต่ของประทานอาจจะไม่มีบางอย่างมีบางอย่างไม่มีบางอย่างมีบางอย่างไม่
ไม่มี
ไม่มีแล้วประเภทที่สาม การอัศจรรย์ทุกอย่างในพระคัมภีร์เดิมพระคัมภีร์ใหม่มีและจะมีอยู่เสมอไปอาเมน
อาเมน
คุณเดาซิพวกเราเชื่อแบบไหน
ตัวที่สาม
เชื่อแบบไหนไม่เกี่ยวกับคณะไม่เกี่ยวกับองค์กรนะเชื่อแบบไหนคิดว่าเชื่อแบบไหน
แบบสาม
อ่ะจริงเหรอ จริงเหรอ
จริง
เอาจริงเหรอ
จริง
คำว่าพี่บอกพวกคุณทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวอ่านอีกรอบ ก่อนที่ใครจะตายเนี่ยคำสั่งเสียนั้นสำคัญไหม
สำคัญมาก
สำคัญก่อนจะตายพระเยซูก็สั่งเสียจงรักกันและกันโอ้โหแต่มันโอ้โหไม่รักเลยเหลือเปโตรพระเยซูก็อยู่คนเดียวนะแต่พระเยซูกำชับว่าความรักในความทุกข์ยากลำบากและตอนนี้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายเนี่ยศาสนศาสตร์สำคัญมาก ใครอ่านพระคัมภีร์แบบผิวเผินแล้วคุณไม่มีการทรงนำนี่ตอนนี้พระวิญญาณสุดนำผมคุยเลยนะผมไม่ได้เตรียมมา ก่อนที่พระเยซูจะตาย พระเยซูเตือนเลยสาวกจงรักกันและกันกำชับจงรักซึ่งกันและ นี่พระเยซูกำชับชั่วโมงสุดท้ายเลยรักกันและกันรักกันและกันเลี้ยงลูกแกะของเรารักกันและกันแต่พอพระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายพระเยซูกำชับอะไรก่อนจะขึ้นสวรรค์ก่อนเป็นขึ้นมาจากความตายกำชับเรื่องความรักการให้อภัยรักซึ่งกันและกันห่วง แต่หลังจากพระเยซูเป็นขึ้นมาสาวกก็มารวมตัวกันดีใจเอ้ยเกิดการอัศจรรย์เห็นแล้วเรากลับมารักกันได้แต่ตอนนี้ไม่ใช่ความรักแล้วก่อนขึ้นสวรรค์พระเยซูสั่งอะไร หลังจากนั้นอ่านดีๆข้อบทที่สิบหกข้อสิบสี่เป็นต้นมา ข้อที่สิบสี่เป็นต้นมาอ่านมาด้วยกันสามสี่ หลังจากนั้นพระองค์ทรงปรากฏกับสาวกสิบเอ็ดคนขณะพวกเขากำลังรับประทานอาหารอยู่พระองค์ทรงตำหนิพวกเขาในเรื่องความสงสัยใจดื้อดึงเพราะว่าเขาไม่เชื่อคนที่ได้เห็นพระองค์เมื่อพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาแล้ว พระองค์ตรัสกับสาวกว่ายังไงพวกท่านจงออกไปเอาเอาเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้คือว่าพระเยซูบอกไม่ต้องรักกันแล้วรักกันดีแล้วรวมกลุ่มดีแล้วเห็นว่าเราเป็นความจริงอย่าดื้อดึงจงออก
ไปทั่วโลก
เห็นไหมสำคัญไหม ชั่วโมงสุดท้ายก่อนตายบอกให้รักกัน เลี้ยงดูลูกแกะแต่ก่อนที่จะไปสวรรค์พระเยซูบอกว่าจงออกไปออกไปนะอ่านด้วยกันครับสามสี่
พระองค์ตรัสสั่งพวกสาวกว่า พวกท่านจงออกไปทั่วโลกประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคน ใครเชื่อและรับบัพติศมาก็จะรอด แต่ใครไม่เชื่อจะต้องถูกลงโทษ
มีคนเชื่อที่ไหน
หมายสำคัญเหล่านี้จะเกิดขึ้นที่นั่น คือพวกเขาจะขับผีออกโดยนามของเรา พวกเขาจะพูดภาษาแปลกๆพวกเขาจะจับงูได้ด้วยมือเปล่าถ้าพวกเขากินยาพิษใดๆพวก
ไม่ทำอันตรายแก่พวกเขา
และพวกเขาจะวางมือบนคนเจ็บป่วยแล้วหายและคนนั้นจะหายโรค
ขบวนการดีมากเลย ตายนะเกิดอะไรขึ้นพระเยซูบอกอย่างชัดเจนว่ามีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญเหล่านี้จะเกิดขึ้นคือทำไมอันดับแรกคืออะไรหมายสำคัญอันดับแรก ขับ
ผีออก
ผี นั่นถ้าคุณเชื่อคุณขับผีออกไม่ออกหรือมีคนเชื่อที่ไหนผีจะต้องสำแดงตัวและถูกขับ
ออก
ออกผมถึงบอกกับผมขับผมบอกเราเห็นอะเราทุกคนมีประสบการณ์คุณเห็นผีประเภทเดียวกันออกง่ายออกยากจากคนที่มาต่างกันเพราะอะไรผีประเภทเดียวกันทำไมมันออกง่ายออกยากสิ่งที่เราไล่ชื่อมาไอ้ตัวนี้ห้าทีออกดีดนิ้วไล่ก็ออกอกอักอกอักล้มกิ๊บตึงตังตึงตังแต่ไอ้คนนี้ทำไมผีประเภทเดียวกันมาจากเจ้าที่เดียวกันมันออกยากออกยากปัญหาอยู่ที่เขาไม่มีความ
เชื่อ
ไม่มีความสัมพันธ์ผมเจอเยอะวันนี้ก็เจอ วันนี้ก็เจอ เห็นไหมขับผีแล้วทำไมโดยนามของเราเขาจะพูดภาษา
ภาษาแปลก
อ่าเดี๋ยววันนี้วันนี้จะมาคุยเรื่องภาษาแปลกๆเก็บไว้ในใจภาษาแปลกๆคือสัญลักษณ์ของอะไรมาคุยแต่นอกเหนือจากนั้นขับผีพูดภาษาแปลกๆแล้วก็รักษา
ภาษาโลก
รักษาโรคและจะได้สิทธิปกป้องคือไปที่ไหนมีอันตรายไปที่ไหนงูเนี่ยถูกเปรียบเสมือนอะไร ผีมารซาตานเวทมนต์คาถามนต์ดำ เวลาคุณไปที่ไหนคุณจะได้รับการมันมีการโจมตีแต่มันทำอะไรคุณได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ถ้าคุณติดสนิทกับพระเจ้าแต่ก็อย่าทะเลอะทะล่าไปนะเอเมน
เอเมน
เอเมนมีคนถามผมว่าอาจารย์กำลังขับผีใหม่ๆผมไปประกาศ ในวัดไม่ได้ไปตรงนี้ไม่ได้ผมก็บอกว่ามีคนสอนนะจริงๆมีคนสอนจริงๆพี่น้องบอกว่าเฮ้ยคุณอย่าไปที่ตรงนี้นะผีเยอะเดี๋ยวผีจะเข้าคุณผมถามว่าพระเยซูไปนั่งกินเหล้ากับไปนั่งไม่ใช่ไปนั่งกินเหล้าไปนั่ง ไปนั่งสนทนากับคนบาปคนที่กินขี้เหล้าเมายาพวกเนี้ยผีเข้าพระเยซูไหม
ไม่
ไปอยู่กับหญิงโสเภณีในคลับในบาร์ผีเข้าไหม ไม่เข้ายกเว้นบางคนถ้าคุณสอนว่าชาวคริสเตียน holy บริสุทธิ์ไม่ต้องไปยุ่งผมว่าผมไม่ได้สนับสนุนให้พี่น้องไปที่แบบนั้นแต่ผมว่าเมื่อคุณไปในที่แบบนั้นที่มีที่อำนาจปกป้องจากซาตานอาเมน
อาเมน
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 อะไรที่ไม่ใช่ของคุณพระเจ้าไม่เอามาให้คุณเอเมนเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องเข้าใจเห็นไหมพวกเขาจะกินยาพิษใดๆเวทมนต์ดำคาถามีคนเอาแอบยาพิษมาให้ผมเคยฟังคำพยาน มีอาจารย์คนหนึงไปประกาศละหมอผีที่อยู่ที่บ้านไม่ชอบเอายาใส่ให้กินดูซิว่าจะตายไหมไม่ตาย และหมอผีคนนั้นกลับใจมาเชื่อ พระเจ้า เอาสิ เอาสิเพราะพระเจ้าไอ้คนนี้ยิ่งใหญ่มากนี่คือเรื่องจริง แล้วเราเห็นการอัศจรรย์อย่างนั้นจริงๆแต่ ดังนั้นถามว่านี่คือคำสั่งของพระมหาบัญชาว่าสิทธิอำนาจการอัศจรรย์จะคงอยู่กับผู้
เชื่อ
ผู้
ผู้เชื่อ
เชื่อดังนั้นไอ้ประเภทที่บอกว่าการอัศจรรย์ไม่มีแล้วแสดงว่าเขามีความเชื่อไหม
ไม่
อันมุมมองผมว่าพวกนั้นไม่มีความเชื่อเชื่อแบบไหนผมไม่รู้แต่พระคัมภีร์บอกมีคนเชื่อมีคนเชื่อ การอัศจรรย์เกิดพระคัมภีร์บอกตอนนี้มีการอัศจรรย์ปุ๊บจะขับผีผีจะต้องถูกออกมีการมีความเชื่อปุ๊บการ หายมันก็เกิดขึ้น นั่นแสดงว่า ตรรกะเหตุผลอันที่หนึ่งเป็นจริงไหม
ไม่เป็น
การอัศจรรย์หมดไปแล้วคุณพูดอย่างนั้นได้ไหม
ไม่ได้
แสดงว่าคนนั้นไม่มีความ
ไม่มีความเชื่อ
ไม่มีความเชื่อ ไม่มีความเชื่ออย่างน้อยคุณควรจะเชื่อแม้คุณทำไม่ได้อาเมน
เอ
อย่างน้อยคุณควรจะเชื่อแม้คุณทำไม่ได้คุณต้องเชื่อแต่ไอ้ประเภทที่บอกว่าเชื่อแต่ เขานินทาเขาแล้วกล่าวหาว่านี่เป็นของผีนี่เป็นของวิญญาณชั่วป้าโทษแล้วไอ้ที่เราไปทำนี่พระนามของพระเยซูแน่นอนมันมีการปลอมปนได้เอเมนอันนี้เราก็ต้องกลับมาเช็คพิสูจน์ทุกวิญญาณดังนั้นหลักตรรกะเหตุผลแรกเป็นไปไม่ได้ตรรกะเหตุผลที่สอง สอนก่อนที่บอกว่ามีบางอย่างและบางอย่างหายผมถามว่าพระเยซูบอกชัดเจนไหมผู้คนที่มาหลังพระเยซูจะทำงานที่ยิ่งใหญ่กว่าพระองค์พระองค์บอกไหม บอกไม่บอก
ก็
พระองค์บอกพี่น้องกลับไปอ่านดูในพระคัมภีร์ผู้ที่เชื่อในเราจะทำกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าเราเฮ้ยคุณดูนะผมเคยสอน ปลูกเนี่ยมีต้นไหนที่มันปลูกไปแล้วเนี่ย ยิ่งปลูกยิ่งอยู่นานมันยิ่ง
โต
โตขึ้นนั่นคือการเกิดต้องเป็นเถารากไปและพระองค์อยู่มานานแล้วเราติดสนิทกับพระองค์เราจะต้องเกิดผลมากหรือผลน้อย
เกิดผลมาก
ผลมากแต่ไอ้คริสเตียนที่บอกว่ามันมีบางอย่างมันต้องทำน้อยลงน้อยลงเฮ้ยไอ้เนี่ยถูกผีหลอก อันแรกก็เชื่อผิดอันที่สองก็เชื่อผิดเพราะอะไรยิ่งปลูกยิ่งติดสนิทอยู่นานต้องเกิดผล
มาก
มากมันจะไปเหลืออะไรพี่น้องถ้ามันเกิดผลน้อยลงน้อยลงมันก็สุดท้ายก็จบที่ความ
ตาย
ตาย มันจะเป็นไปได้ไงยิ่งคุณอยู่กับพระเจ้าถ้าคุณติดสนิทจริงๆคุณจะต้องเกิดผลมากขึ้นอาเมน
อาเมน
มากขึ้นไม่ได้หมายความที่ติดสนิทกับพระเจ้า อย่างที่ผมเป็นตัวอย่างผมขับผีกระจอกมาก่อนพระเจ้าก็เริ่มผีโลกออกมาก็กลายเป็นโลกกลายเป็นโลกหนึ่งปวดหัวปวดเอวเส้นเอ็นวิ่งกระตุกกระตุกเดี๋ยวนี้ก็มาขยับมาเป็นเทพศักดิเดชพระเจ้าก็ให้เอเมนจากหนึ่งทำได้เป็นสองจากสองได้สี่สี่เป็นห้าตอนนี้ก็ทำผ่านอินเทอร์เน็ตพระเจ้าก็ทำให้มันเกิดผลขึ้นได้อาเมน
อาเมน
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 ดังนั้นเนี่ยตรรกะเหตุผลว่าบางอย่างหมดไป ได้ไม่ได้ ไม่ได้เพราะพระคัมภีร์บอกว่า มีคนเชื่อสิ่งเหล่านี้ต้องคงอยู่และพระเยซูบอกกับปากพระองค์เองเลยว่า คนที่ตามพระองค์มาข้างหลังจะทำมากกว่าพระองค์หลักฐานอยู่ในพระคัมภีร์พระเยซูทำไม พระนามของพระเยซูอยู่ในชีวิตของเปาโลสั่งคนง่อยลุกขึ้นเดินเปาโลบอกเอาผ้าเช็ดหน้าเอาผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดหน้าไม่ใช่เสื้อนะพระเยซูทำการอัศจรรย์โดยใช้ใช้อะไร เสื้อรักษาผู้หญิงที่เป็นโลหิตตกแค่คนเดียวเปาโลเอาผ้าเช็ดหน้าทำมากกว่าพระเยซูไปวางไว้ที่ไหนคนหายไม่หาย อ่านพระคัมภีร์เปล่า อ่านไม่หายไม่หาย
หาย
หายแต่ถามว่าทำไมปัจจุบันการอัศจรรย์ไม่เกิด
อยู่บนความเชื่อ
คนแบบไหนที่จะรู้ว่ามีความเชื่อ
คนที่มีชีวิตติดสนิทกับพระเจ้า
ไม่ใช่คนที่อยากประกาศอย่างเดียวเท่านั้นนะคนที่อะไรติดสนิทกับพระเจ้ายังไงครับพี่เบิ้ม
หนึ่ง อธิษฐานอ่านพระคัมภีร์
อะไรอีกทุกคนก็ทำ
ประกาศและลงมือทำ
ประกาศและลงมือทำกล้าที่จะออกไปสำแดงความเชื่อก่อนบางครั้งพระเจ้าพระเจ้าอยู่กับเราไอ้ปากที่บอกว่าเชื่อมันง่ายแต่เวลามันทำนะมันอะไร
ยาก
ยาก เห็นไหมครับเนี่ยเป็นสิ่งที่ เช็คอินเทอร์เน็ตให้ผมหน่อย ค้างไหม อินเทอร์เน็ตผม อ่าเดี๋ยวนึงนะ อยู่ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้
ถ้าได้พี่น้องสัญญาณดีกดหัวใจมาให้ผมหน่อยครับ
โอเคครับ
ผมใช้ True นะใครทำงานบริษัท True ก็ดู โอเค เพิ่นผมใช้โทรศัพท์อีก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 เครื่องหนึ่งนะโอเคตอนนี้เป็นอย่างนี้ดังนั้นการอัศจรรย์ขับผีรักษาโรคมันรู้ละแต่ว่าเรื่องภาษาแปลกๆวันนี้จะมาคุยเรื่องภาษาแปลกๆ
ต่อเดือน
ที่จริงอ่ะโอ้ยมันสอนยากนะเรื่องนี้ การพูดภาษาแปลกๆนะครับ
มันไม่มีสระแล้วจะสอนยังไงครับ
อ่ะ อ่ะ ไม่ได้สอนพูดแต่ผมจะให้เข้าใจพระคัมภีร์บอกว่าจะมีหมายสำคัญการพูดภาษา แปลกๆอ่ะ
พัชระ
จากมาระโกเอาศาสนศาสตร์หน่อยคำว่าภาษาแปลกๆหรือภาษาต่างๆเนี่ยมันมีตัว S
เอส
S เนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยถ้ามันเป็น plural plural ภาษาอังกฤษก็คือคำว่ามีมากกว่า
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งอะไร
พหูพจน์หนึ่ง
มีมากกว่าหนึ่งนั่นแสดงว่าฟังดีๆฟังดีๆอันเนี้ยพวกคุณเรียนพระคัมภีร์เนี่ยผมสอนการตีความไปด้วยนะ ในพระธรรมมาระโกตอนนั้นอ่ะมันมีมันมีตัว S แสดงว่ามีมากกว่าหนึ่งภา ภาษาฟังดีๆฟังดีๆนะ มันมีสามวัตถุประสงค์ของภาษาแปลกๆที่ผมให้เป็นมุมมองฟังดีๆนะไม่อย่างนั้นพี่น้องจะไม่รู้เรื่องเลยพระคัมภีร์บอกว่าจะพูดภาษาแปลกๆหรือภาษาต่างๆโอเคมันแปลได้สองอย่างแปลกๆหรือต่างๆต่างๆกับแปลกๆก็เหมือนกันคือพูดภาษามันเป็นหนึ่งคือหนึ่งมันมี S สองมันเป็นภาษาที่ไม่ได้เรียนมา มันก็เลยเป็นภาษาแปลกๆโอเคโอเคโอเค และประการต่อมาคือมันเป็นหมาย สำคัญเดี๋ยวผมจะมาติดที่ตรงนี้ เจาะเรื่องภาษาแปลกๆ หนึ่งมันมี S แสดงว่ามันมีมากกว่าหนึ่งภาษาคือหนึ่งขึ้นไปเอเมน นั่นแสดงว่าภาษาแปลกๆที่นี่ ที่เราบอกเป็นภาษาพระวิญญาณเนี่ย ตอนนี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่ภาษาพระวิญญาณ แต่มันเป็นภาษาต่างๆที่คนไม่ได้ เรียนเป็นหมายสำคัญเห็นไหมเพราะมันมี S คุณครูมะลิจบเอกภาษาอังกฤษ S หมายถึงอะไรมีมากกว่าหนึ่งภาษา เห็นไหมเป็นหมาย เรียนมา เมื่อคุณวางมือเมื่อคนต้อนรับพระเยซูคริสต์มันจะมีหมายสำคัญคือผีออกและจะมีการพูดภาษาต่างๆติดไหมครับดูเครื่องผมหน่อยผมนี่
ติดอยู่
ติดอยู่ครับ
ติดอยู่
ติดไหมครับ
ตัวหนังสือขึ้นอยู่ครับ
อ่ะ อ่ะตรงซื้อขึ้นอยู่ภาษาแปลกๆที่นี่คือภาษาต่างๆผมแบ่งอย่างนี้ฟังอย่างนี้ผมไล่อย่างนี้ก่อนนะเพื่อให้เข้าใจพระคัมภีร์ตอนนี้ไล่จากพระเยซูนะคือหนึ่งมันมี S เป็นพหูพจน์เป็น plural หมายความว่ามีมากกว่าหนึ่งภาษาดังนั้นภาษาแปลกๆกับภาษาพระวิญญาณเดี๋ยวเรามาคุยกันโอเคโอเคเดี๋ยวมันมีในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบ สิบสี่นะที่ผมจะให้พี่น้องอ่านสองมันเป็นภาษาที่เราได้เรียนไหมไม่ได้เรียน
ไม่ได้เรียนมา
มันเป็นหมายสำคัญดังนั้นพี่น้องเข้าใจก่อนว่ามันมีมากกว่าหนึ่งภา
สำคัญ ษา
ยกตัวอย่างเช่นคนที่เป็นคนไทยดันพูดภาษาพม่าได้ไปประกาศที่ประเทศพม่าอยู่ดีๆพระวิญญาณลงมาเหนือเราปุ๊บเราพูดผูละขาดาแมงกะราบาถูกกะคะคะ เราพูดอะไรก็ไม่รู้แต่คนพม่าดันเข้า
เข้าใจ
แล้วมันมีมันมีวิธีการพูดนะ พูดถึงการยกย่องพูดถึงภาษาพม่าแต่ดันพูดภาษา
พม่าได้
พม่าได้ เกิดขึ้นในเทศกาล
เพน
เพนเทคอสต์ เกิดขึ้นในเทศกาลเพนเทคอสต์ภาษาที่มนุษย์เข้าใจได้ดังนั้น ฟังดีๆนะตอนนี้ตรงนี้พระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงภาษาที่เป็นหมายสำคัญเอเมนภาษาผมลบนะภาษาแปลกๆแล้วผมจะสรุปเอามาสรุปแบบง่ายๆเลยก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะเจาะรายละเอียด แปลกๆคือ มีไว้เพื่อเป็นหมาย
หมายสำคัญ
สำคัญสำหรับคน ไม่ เชื่อพระเจ้า เขาจะเขาจะได้
ได้ยิน
ยินเรื่องราวของอะไร
ของพระเจ้า
เรื่องราว
ของพระเจ้า
ของพระเจ้า
ในภาษาของเขา
ไม่มีการแปล ไม่มีการแปลอันนี้คือหมายสำคัญมันเป็นหมายสำหรับคนไม่เชื่อดังนั้นภาษาแบบนี้ฟัง ใครที่เข้ามาดูย้อนหลังนะผมบอกผมแตะคร่าวๆนะมันละเอียดละอ่อนมากไม่มี
การแปล
การแปล ไม่มีเพราะมันเป็น หมาย
สำคัญ
สำคัญคนไทยพูดภาษาพม่าคนไทยพูดภาษาสเปนได้ดังนั้นส่วนมากจะเกิดขึ้นกับผู้เป็นมิชชันนารีหรือบางครั้งเราอยู่ที่โบสถ์เนี่ย ผมอ่านอ่านคำพยานผู้ชายคนหนึ่งมานั่งอยู่ข้างหน้าเป็นอินเดียผู้หญิงข้างหลังก็พูดกดตกขอตกกระคนอื่นก็บอกไอ้นี่มันพูดอะไรว่าผู้หญิงข้างหลังผิวสีดำปรากฏว่าคนอินเดียที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยหันมาหลังอุ้ยคุณพูดภาษาโบราณบ้านเราได้คุณกำลังพูดสิ่งที่อาจารย์กำลังเทศนาเลยพูดชัดเจนมากเลยเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงไม่เคยเรียนใครเป็นคนนำ
เจ้า
พระเจ้า มีการแปลไหม
<coughs> ไม่มีการแปล
ไม่มีแต่คนคนนั้นเข้าใจไหม
เข้าใจ
แต่ผมให้แฟร์ๆหน่อยบางคนที่เป็นสาย charismatic หรือชื่อพระวิญญาณจ๋าใช้คำนี้กันเขาจะบอกว่ามีพระวิญญาณเป็นคนแปลคนคนนั้นฟังหรือพูดอย่างนั้นจริงๆมันจะมีสองอย่าง แต่ผมเชื่อว่ามันไม่ต้องแปลมันพูดอย่างนั้นจริงๆเอเมน บางทีเราพูดกูแล้วก็ตักตักหัวเขาหลังอ่ะและพระวิญญาณไปแปลที่หูให้เป็นอีกภาษาหนึ่งซึ่งผมบอกว่าก็มีแนวโน้มเป็นไปได้ แต่ผมมีแนวโน้มเชื่อว่าเขาพูดอย่างนั้นจริงๆเพราะไม่จำเป็นต้องมีคน
แปล
แปลเอเมน
เอเมน
เกิดในพระธรรมกิจการเกิดอะไรขึ้นถ้าอ่านกิจการแบบเนียนนิดๆพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาเหนือเหล่าสาวกกี่คน
สิบสองคน
เออ ร้อยกว่าคนที่อยู่บนห้องชั้นบนและเขาอยู่เขาอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มและคนต่างๆได้ยินคนไม่ใช่คนเดียวพูดทุกภาษานะ
คนเหล่านั้นพูดภาษา
ถ้าถ้าฟังงี้ อาร์กิวหรือสิ่งที่ผมโต้แย้งก็คือว่าถ้าคนคนหนึ่งพูดและพระวิญญาณสามารถแปลเป็นห้าภาษาครับผ่านพระวิญญาณปุ๊บแล้วแปลเป็นภาษานี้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 ซึ่งพระวิญญาณทำได้ไม่ได้
ได้
ได้ ซึ่งพระวิญญาณทำได้แต่เราเห็นว่าหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าคนพูดและคนที่มาที่นั่นต่างได้ยินภาษาบ้านเกิดเป็นของตัว
เอง
นั่นแสดงว่าเขาพูดจริงไม่จริง หรือว่ามีการแปล ละไว้ให้พี่น้องไปทำการบ้านแต่ผมเชื่อว่าเขาพูดอย่างนั้น
จริง พูดจริง
จริงๆร้อยกว่าคนทำไมพระเจ้าถึงดลใจให้เขาพูดภาษาต่างๆผมใช้คำนี้ทำไม
พระคัมภีร์บอก
ต้องมีวัตถุประสงค์ ทำไม จึงจึงจึงเฮ้ยกลับไปดูมาระโกคำสั่งคืออะไรพระเยซูสั่งใคร พระเยซูสั่งใคร
สาวก
สาวกมีหน้าที่ออกไปอะไร
ออกมาประกาศ
ประกาศและหมายสำคัญคือสาวกคือไอ้ยิวเนี่ยมันไปประกาศกับคนต่างชาติมันไม่รู้ขี้อยู่แล้วเอาพูดจริงๆนะจะไปพูดภาษาต่างชาติเอาคนยิวอ่ะจะไปพูดภาษาต่างชาติจะเรียนไหมพวกอนุรักษ์นิยมบ้าบ้านเกิดตัวเองอ่ะจะไปเรียนไหม จะไปเรียนภาษากรีกภาษาโรมภาษาไทยไหมผมถามว่าจะให้ไปเรียนไปไหม มันคงไปประกาศยากแต่นั่นเป็นหมายสำคัญว่าเขาต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการไป แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ต้องเรียนภาษาท้องถิ่นถ้าคุณจะไปเป็นมิชชันนารีนะครับมันเป็นหมายสำ อย่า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 สำนึกผิดว่ามันต้องพระเจ้าจะดลใจลิ้นแล้วพูดได้มันคือหมายสำคัญ บางครั้งเราไม่รู้ไปประกาศเนี่ยพระเจ้าจึงให้เป็นหมายสำคัญแก่ สาวกที่เป็นยิวขนานแท้ สังเกต เปาโลจึงออกไปต้องการเคลื่อนไหวไปยังคนต่าง เห็นไหม ดังนั้นพระองค์จึงให้เขาพูดภาษาต่างๆดังนั้นนี่เป็นสิ่งที่สำคัญพระองค์อยากให้สาวก เห็นไหมดังนั้นพระเจ้าอยากให้ไปไม่ไป อยากให้ไปไม่ไป อยากให้ไป อยากให้ไปดังนั้นการอัศจรรย์มันเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าเราต้องเอาตัวออกไป เราต้องเอาตัวออกไปดังนั้นอันนี้คือภาษาต่างๆเอเมนเข้าใจยังมีไว้สำหรับคนไม่เชื่อพระเจ้าเขาจะได้ยินเรื่องราวของ พระเจ้าแต่ถ้าพูดแล้วได้ยินว่าเราด่าพระเจ้านั้นคงเป็นผีนำเราพูดโอเค โอเคไม่มี ประการที่อ่ะ ค้างและสะดุด อ่ะผมสลับ เดี๋ยวก่อนนะ